กี่บาทพี่เบลกี่บาท
อันนี้หกสิบอันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้
ตอนนี้ครับเราทีมงานโนนสูงเสนีก็มาแวะซื้อของฝากครับที่ร้านใกล้ๆ อุทยานวีระ อนุสถานอนุสรณ์สถานครับ อ่านี่อะไรนะ
ปลากระเบนตีหยองค่ะ
ปลากระเทียมตีหยองอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ่ารสชาติเป็นไงครับ
อันนี้จะออกหวานๆนะคะ
โอเคแล้วอันนี้แหละครับใกล้ๆเนี่ย
อันนี้ก็อีซีเค็มตีหยองค่ะ
อร่อยอร่อยกัน
แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้จะออกรสเค็มค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณครับ
กูจะเอากี่โลอ่ะเดี๋ยว